สวัสดีงามๆค่ะพี่น้องสุผู้สุคนยินดีต้อนรับกลับเข้ามาสู่ช่อง Poona USA กันอีกเช่นเคยค่ะพี่น้องจ๋ามื้อนี้จะพี่น้องจ๋าปูนาจะพาเพื่อนเพื่อนมาเว้าถึงอสังหาริมทรัพย์ในอเมริกาหรือว่าราคาบ้านในอเมริกาค่ะพี่น้องโอ้ยราคาบ้านในอเมริกาตอนนี้ราคา โดยเฉพาะอยู่รัฐฟลอริดาราคาบ้านขึ้นแบบอย่างฉุดไม่อยู่เลยค่ะพี่น้องจ๋าปูนาเลยอยากจะมาเว้าให้เพื่อนๆทำฟังแล้วก็จะมาสอบถามนะคะสำหรับเพื่อนๆที่อยู่ต่างรัฐนะคะ ว่าราคาบ้านมันคนแย่งกันซื้อขนาดนี้บอเดี๋ยวมาติดตามกันจ้ะ มาว่าถึงอสังหาริมทรัพย์ในสหรัฐอเมริกา โดยเฉพาะรัฐฟลอริดานี่จ้ะค่ะ ตอนนี้นะคะ โดยเฉพาะเมืองที่ปูนาอยู่คือเมืองแทมปาเนี่ย ราคาบ้านนี่สูงมากและคนมีกำลังซื้อเยอะมาก เพราะว่าอะไรเพราะว่าคนจากรัฐอื่นเขาลงมาซื้อบ้านอยู่ที่นี่ ราคาบ้านสมัยก่อน บ้านสมมุติว่าที่ปูนาไปเบิ่งมาหลายๆหลัง ปูนากับสามีนี่คือติดต่อกับ realtor ว่าอยากเบิ่งบ้านหลังนี้หลังนี้เขาจะหาบ้านมาให้ปูนาเบิ่งว่าจะให้ปูนาเลือกเลือกเลือกว่าปูนาต้องการหลังใดปูนากับสามีนี่ก็จะไปเบิ่งบ้าน หลังจากไปเบิ่งบ้านโอเคบ้านปกติเนี่ยเมื่อปี2ปีที่แล้วนะบ้านหลังนี้ยกตัวอย่างบ้านหลังนี้จะตกอยู่ในราคาประมาณ700,000 800,000แต่ตอนนี้นะคะบ้านที่แบบว่าโอ้โหหมู่บ้านนี่แบบว่า low income บ้านทอบแล้วหมู่บ้านนี่ไม่ใช่ว่าอยู่ใน location ที่ดีนะ บ้านก็แบบดูไม่เป็นระเบียบเรียบร้อยหรือว่าเป็นหมู่บ้านที่แบบว่าไม่ได้อยู่ในไอ location ที่แบบว่า high low income มาว่างั้นเถอะ แล้วราคาบ้านจากราคา700,000 800,000ตอนนี้ไม่ใช่700,000แบบไอราคาแบบว่า50-60 thousand เมื่อสมัยก่อนตอนนี้ขึ้นเป็น300,000 400,000แล้วบ้านขี้เหร่มาก แล้วก็ปูนากับสามีก็คือช่วงนี้นะคือปูนากับสามีอยากจะไปหาซื้อบ้านเพื่อจะให้ไม่ให้คนเช่าคือมาทำแบบว่าซื้อบ้านให้คนเช่าคือทำแบบว่าลงทุนแบบว่าทำกิจการซื้อมาขายไปหรือว่าซื้อมาแล้วให้คนเช่าอะไร คือปูนากับสามีนี่คือต้องการที่จะไปซื้อบ้านแล้วก็ซื้อมาตกแต่งแล้วก็ขายไปหรือว่าซื้อมาแล้วก็ให้คนเช่าอะไรอย่างนี้ คือพยายามจะทำแบบว่า ลงทุนน่ะลงทุนแบบเงินต่อเงินอะไรอย่างเงี้ยก็พยายามจะไปเดินหา ตามหาซื้อบ้านแต่ปัญหาตอนนี้นะคะคือ เวลาเราไปซื้อบ้านนะคะ เวลาเราไปดูบ้านอย่างเงี้ยโอเคเขาตั้งราคาบ้านอยู่ที่ประมาณจัก400,000เนี่ยโอเค400,000โอเคเราตกลงว่าเราจะซื้อบ้านนะ400,000อ้าวมีคนมาแล้วค่ะมีคนมาจะมาจ่ายสดละ เขาให้ไป450,000อย่างนี้แบบมีคนมาตัดหน้าแบบว่าอย่างนี้ทุกครั้งที่ปูน่าไปเบิงบ้านพี่น้องและบ้านแต่ละหลังไม่มีการจ่ายผ่อนค่ะซื้อเงินสดเพราะว่า ตอนนี้คนที่เขาลงมาซื้อบ้านในฟลอริดาในส่วนและบ้ามากตอนนี้ราคาบ้านนี่แบบ ประกาศขายบ้านไม่ถึง1วันบ้านขายในราคาเงินสด ขายดีแบบไม่มีข้อแม้ปูน่าเกิดมาปูน่ามาอยู่อเมริกาได้16 ปีนี่ปูน่าก็บ่เคยเห็นว่าเศรษฐกิจเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์นี่จะดีอะไรจะขนาดแบบเป็นอะไรที่แบบไม่ถ้าปูน่าบ่ได้มาลงมาอยู่ในจุดนี้นะปูน่าจะไม่รู้แล้วว่าตลาดบ้าน มัน ในอเมริกาในรัฐฟลอริดานี่แบบว่ามันแข่งขันกันสูงมากแล้วคนที่เขามีกำลังซื้อคนที่เขามีเงิน หลายๆล้านนะเขาจะลงมาซื้อบ้านแถวรัฐฟลอริดาเพื่อ เอาซื้อบ้านมาทำลงทุนไงเพื่อมาทำ คือสายคือซื้อแล้วก็ตกแต่งตกแต่งแล้วก็ขายคือเขา มาซื้อบ้านไว้เก็งกำไรว่างั้นเถอะแล้วเวลาเราจะไปดูเนี่ยโอเคมื้อพรุ่งนี้มื้ออื่นนี่ปูน่าจะมีบ้านอีกหลังไปเบิง นัดกับ realtor ไว้เรียบร้อยจะไปเบิงบ้านมื้ออื่น แล้วมื้อนี้ปูน่าได้รับโทรศัพท์จาก realtor มาว่าบ้านหลังนั้น โดน offer ขายเงินสดไปเรียบร้อยแล้วพี่น้องคิดดูนะทุกครั้งจะเป็นเนี่ยหลังแรกที่ปูนาไปดูเมื่ออาทิตย์ที่แล้วคือกันปูนาไปกับแฟนไปถึงโอเคเขาบอกว่าเขาต้องการบ้านหลังนั้นเขาต้องการสามเกือบ400,000นะ385,000โอเค ปูนากับสามีก็เราติดต่อไปเราไม่รู้ไงว่า ธุรกิจบ้านเนี่ยเป็นยังไงตอนนี้เราก็ไม่รู้ใช่ไหมเราก็ไม่ได้เตรียมเอกสารเราไม่ได้เตรียม อะไรไปเลยแล้วก็ไปแบบนัด realtor แล้วก็ไปพอถึง realtor บอกว่าถ้าจะซื้อบ้านนี้ต้องวางเงินสดเลยเอ้าเราไม่ได้ทำเรื่องอะไรเลยเราไม่ได้ถือเงินสดไปเลยแล้วอีกคนมาเขามาวางปุ๊บเขาให้ไปเลย450,000คิดดูโอ้โห เราไม่เคยคิดว่าธุรกิจบ้านตอนนี้แล้วคนที่มาซื้อไม่ใช่คนแถวฟลอริดานะคะมาจากทางโน้นทางแคลิฟอร์เนียโน่นค่ะมาทางจากซานฟรานมาจากทางโน้นค่ะทางอิลลินอยซีอาโดอะไรพวกนี้โอ้โห แบบ ปูนาแบบโอ้โหไม่คิดว่าตลาดบ้านตอนนี้ที่ฟลอริดาแบบ มันเป็นอะไรที่บ้ามากบ้าจริงๆ แล้วตอนนี้ก็คนเขาจะย้ายลงมาอยู่ที่ฟลอริดาเยอะไม่รู้รัฐอื่นจะเป็นเหมือนที่ฟลอริดาหรือเปล่าแต่ฟลอริดาตอนนี้นะคะ ใครจะขายบ้าน คุณไม่ต้องรอนะคะ คุณจะได้เงินสดแล้วคุณตั้งราคาบ้านไว้ประมาณเอา สมัยก่อนครูอันจะซื้อบ้านหลังนี้ประมาณ60,000 70,000โอเค ช่วงนี้ราคาบ้านขึ้นมาเป็น300,000 400,000แล้วถ้าคุณตั้งราคาไว้ว่าโอเค380,000แล้วคุณจะโดน ไม่ใช่โดน แล้วคุณจะได้ราคาบ้านตกอยู่ประมาณ440,000 450,000เพราะว่าคนเขามาแย่งกันซื้อ แล้วซื้อเงินสดไม่มีข้อแม้ เพราะสาเหตุไอ้อย่างที่เขาจะ ขายเงินสด เพราะว่าเขาไม่ต้องไปรอเวลานาน เขาไม่ต้องไปรอพวกไอ้ คนมาตรวจสอบบ้าน เขาไม่ต้องมารอคนมา inspection เขาไม่ต้องมารอพวกไอ้ appraisal เขาไม่ต้องมารออะไรเลย คือขายสดปัง แล้วเขาไม่ต้องตรวจสอบอะไรเลย บ้าขนาดนี้เลยนะคะ บ้านตอนนี้ที่ฟลอริดาบ้าขนาด ถ้าปูนาไม่ลงไปตรงจุดนี้ปูนาจะบ่รู้ว่าตลาดบ้านในรัฐฟลอริดานี่ crazy ขนาดไหนแบบโอ้โห เราไปไม่ทันแล้วตอนนี้ปูนาก็ดูไปเรื่อยๆดูไปเรื่อยและพวกไอ้ทนายไอ้ไม่ใช่พวกทนายพวก realtor ก็ ปูนาพยายามติดต่อ กับพวก realtor ว่าโอ้ถ้าหลังไหนนะ ถ้าหลังไหนว่าแบบว่าที่ประกาศขายให้ติดต่อมาเลย ทุกครั้งที่เขาประกาศขายแล้วเขาติดต่อมาพอเราไปเนี่ยโอเค เราต้องการ โอเค เราต้องการจะจ่ายสด แต่คนอื่นเขามานะเขามาจ่ายเยอะกว่าเราเขาไม่แคร์แม้กระทั่งเขาไม่ดูแม้กระทั่งบ้าน จะบอกให้เขาไม่ดูบ้านเลยเขา ฟัง FaceTime จ่ายสดออนไลน์ โอ้โห บ้าขนาดนั้นจริง ๆ นะคะ เพราะอะไรสาเหตุที่คนย้ายมาอยู่ฟลอริดาตอนนี้ เพราะว่ามันเป็น อนาคตเนี่ยฟลอริดาเนี่ยคือ Amazon ก็จะย้ายมาอยู่ที่ฟลอริดา ตอนนี้เขามากำลังมาสร้างโรงงานอยู่แถว Central of Florida นี่ไม่รู้กี่พันเอเคอร์ ตอนนี้เขามาสร้างเรียบร้อยนะเขาจะย้ายมาจากซีแอตเทิลมาอยู่ที่ฟลอริดา แล้วก็ อะไรไอโรงงานอะไรใหญ่ ๆ ก็จะมาอยู่ฟลอริดา แล้วคนก็จะย้ายมาอยู่ฟลอริดากันเยอะ แล้วตอนนี้ฟลอริดาก็เลยกลายเป็นรัฐที่ผู้คนมีกำลังซื้อมากที่สุดและย้ายมาอยู่มากที่สุดตอนนี้นะคะ นี่ค่ะปูนาเอามาเล่าเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ให้ฟังนะคะว่ามัน ถึงบ้านจะขี้เหร่ขี้อะไรยังไงนะคะ ราคาบ้านนี่ ขายดิบขายดีมากนะคะ ถ้าปูนาไม่มาอยู่ไม่มาลงมาในไอ้คลุกคลีอยู่ในไอ้ ตลาดบ้านนะปูนาจะไม่รู้เลย โอ้โห และตอนนี้ปูนาก็กำลังศึกษาเกี่ยวกับการเป็น sales Sales Association อยู่นะคะ คือเรามาเรียนรู้เกี่ยวกับนี้แล้วเราก็มารู้เยอะแยะแล้วนะ ใครเป็น realtor ตอนนี้นะคะ รับรองเลยขายบ้านอยู่ที่ฟลอริดานี่รายได้ดีเป็นกอบเป็นกำมากนะคะ เพราะราคาบ้านขายดีก็ และราคาเช่าบ้านก็แพงนะคะ แพงขึ้นแพงขึ้นนะคะ เศรษฐกิจดีนะคะ ที่ฟลอริดาปูนาก็เอามาเล่าสู่กันฟังนะคะ เกี่ยวกับตลาดอสังหาริมทรัพย์ในรัฐฟลอริดานะคะ แต่ไม่รู้รัฐอื่นจะเป็นเหมือนที่รัฐฟลอริดาหรือเปล่านะคะ ก็ถ้าใครอยู่รัฐอื่นนะคะ ถ้าใครรู้เกี่ยวกับเรื่องบ้านนะคะ ว่า ตลาดบ้านมันเป็น มันขายดิบขายดีเหมือนรัฐฟลอริดาไหมนะคะ ตามที่บอกรัฐฟลอริดานี่เขาจะไม่มาดูบ้านเลย คนเขาจะสั่งซื้อทาง FaceTime หรือฟังออนไลน์เขาสั่งซื้อเลยจ่ายสดนะคะ โอ้โห ไม่น่าเชื่อเลยขนาดเราอยู่ในเมืองนี้แท้ๆนะเรายังไม่ทันคนอื่นนะคะ เพราะเราให้ราคานี้เขาให้สูงกว่าเจ้าของไอ้บ้านเขาก็ขายให้คนที่ให้ราคาสูงกว่าและจ่ายเยอะกว่าอะไรอย่างนี้ โอ้โห เป็นอะไรที่แบบหืมนี่ค่ะ ตลาดอสังหาริมทรัพย์ในฟลอริดานี้ ไอ้ราคานี่แบบหืมแบบคนนี่แบบสู้กันแบบหืม แย่งกันขนาดราคาบ้านแพงมาก แต่คนเขาไม่แคร์ในราคาเลยเขาต้องการซื้อซื้อซื้อบ้านเพื่อเป็นการลงทุนนะคะ ก็เอามาเล่าให้ฟังนะคะว่าบูมมากนะคะที่ฟลอริดานะคะ โดยเฉพาะที่เมืองแทมป้าเนี้ย ไม่รู้จะอธิบายยังไงแบบคนซื้อบ้านนี่แบบ เหมือนวันนี้โอเค วันนี้ ปูนา เห็นบ้านหลังนึงประกาศขาย ก็ติดต่อไปกับไอ realtor ไอ sales association ไป เขาติดต่อกลับมาบอกว่า อ๋อ ขายไปแล้ว มีคนซื้อทางออนไลน์สดจ่ายไปแล้วเขาตกลงซื้อสด คือ บ้านเขา pending ไปแล้ว เป็นอย่างนี้ทุกครั้งเลย ฉะนั้นนะต้องรอลุ้นนะคะว่าปูนา จะ ซื้อบ้านได้หรือไม่ได้ต้องมารอลุ้นนะคะ ก็นี่ค่ะ เอามาเล่าให้ฟังนะคะ ตลาดบ้านในรัฐฟลอริดาตอนนี้นะคะ ตามที่บอกนะถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ดูคลิปนี้นะคะ ก็ มาเล่าสู่กันฟังมั่งนะคะ ว่าตลาดบ้านแต่ละรัฐนี่เป็นยังไงนะคะ โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้ถ้าใคร ชอบนะคะ ปูนาก็ฝากกดติดตามฝากกดไลค์กดกระดิ่งกดแชร์เยอะๆๆๆเพื่อเป็นกำลังใจให้ปูนานะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีงามๆเด้อจ้ะพี่น้องเด้อเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะอยู่ดีมีแฮงกันสู่สุขคนอยู่ดีมีแฮงกันสู่ผู้สุขคนจ้า สวัสดีค่ะไหวงามงามเด้อพี่น้อง